วิเคราะห์มวยคู่เอกภาคอินเตอร์วันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายนศึกวันลุมพินีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับ เห็นหน้าปกกันแล้ว ชอบใครก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถือว่าเป็นการพูดคุยเรื่องราวของคู่นี้เลยอาวดี รามาซานอฟ อดีตแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทวัย ยี่สิบแปด ปีจากรัสเซียครับ ครั้งนี้จะได้มาสู้กับรุ่นน้องในศึกวันลุมพินี ต้องบอกว่ามาแย่งชัยกับอเล็กซานโดรซาร่านะหรือว่าเจ้าอเล็กเพชรลุ่งเรืองอเล็กจิตเมืองนนท์มวยสูงยาวเข่าคมวัย ยี่สิบสอง ปีจากอิตาลีนะครับดีกรีแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แน่นอนครับ วัดกันในกติกามวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์นะคู่นี้ คือว่าด้วยเรื่องของอเล็กแน่นอนแหละครับ ในไทยรุ่นใหญ่ๆก็มีอเล็กเนี่ยที่ยืนค้ำอยู่แต่ว่าถ้าหากไปจับชนกับพวกที่แบบ อ่านู่นนั่นนี่หน่อยที่เป็นระดับมวยแถวหน้ามวยยอดมวยอย่างเงี้ยพวกหนึ่งล้านเล็กพวกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะดูว่ายากหรือเปล่าไปดูกับพวกกัปปิตันอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ยังได้ลุ้นอยู่เพราะว่ามวยมันพลิกมันไปมากันได้นะครับแต่วันนี้จัดมาในรายการวันนวมเล็กเออวดีรามาซานอฟถนัดกว่าชินกว่าว่าด้วยเรื่องของฟอร์มเลยเพราะว่าไฟต์ล่าสุดอเล็กจิตเมืองนนท์เองนะครับแพ้น็อกให้กับเออร์เดมทาฮาดิเซอร์นะครับก็แพ้น็อกให้กับเออร์เดมนะในวันลุมพินีสี่มั้งนะครับนานมาแล้วแต่ครั้งนี้ครับมาเจอกับทางเออร์ดีรามาซานอฟเออร์ดีนี่ไฟต์ล่าสุดก็ไม่ได้ดีนักนะครับชกไว้ในศึกวันลุมพินีแปดแพ้มาฟรุตตูบีเยฟนะมีแพ้น้องโอแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาชนะกับปิตันนะครับเขาชนะพงศิริอ่าถือว่าน่าดูน่าชมดูฟอร์มอย่างเงี้ยแน่นอนในวันยังไงก็เป็นรองทางเออร์ดีนะครับแต่ถ้าหากไม่รู้จักกันเลยนะครับจับมาประกบคู่นี้จะมีความน่าดูตรงที่อดีตแชมป์วันแล้วครับเจอกับทางแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์คนปัจจุบันนี่เป็นไงนะครับเอามวยระดับแชมป์ประเทศไทยเจอกับมวยตัวท็อปๆของรายการวันมันจะเป็นยังไงครับถือว่าแบกศักดิ์ศรีเอาไว้เลยว่าดีกรีของแชมป์ประเทศไทยเก่งแค่ไหนพอที่จะวัดกับแชมป์เก่าของวันได้ไหมย้ำนะครับว่าเป็นแชมป์เก่านะแล้วก็ฟอร์มไม่ได้ดีด้วยแพ้มาสองนัดแล้วแน่นอนครับลูกถนัดที่เรามองเห็นอเล็กก็คือมวยเข่าแต่วงนอกเขาก็จัดจ้านใช้ได้เลยนะครับมีจังหวะวางแข้งหลักเหลี่ยมมวยไทยไม่ต้องสืบดีอยู่แล้วนะครับเป็นมวยไทยแบบเป็นฝรั่งที่ต่อยเชิงมวยไทยเลยนะครับวงในไล่แขนเบียดตีปักปักปักถ้ามาแข็งแข็งแล้วก็มันแน่ๆนะครับถ้าจะไปคุกวงในแต่แน่นอนในวันเขาใช้นวมเล็กแล้วเอเวอร์ดีเนี่ยจะเป็นมวยสไตล์คิกบ็อกซิ่งเลยนะครับเอเวอร์ดีจะอยู่วงนอกเต้นหมุนหมุนเต้นหมุนหมุนมีเตะเสริมบ้างนะครับแล้วก็มีต่อยหมัดนี่คือเชิงของเอเวอร์ดีเป็นมวยประเภทโย่งโย่งหน่อยวิธีเข้ามวยเขาเนาะจะเป็นการประมาณคิกบ็อกซิ่งเป็นโดดไปโดดมาย้อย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 ใช้ความเร็วเข้าออกนะครับสำหรับเอเวอร์ดีรามาซานอฟคิดว่าใช้สไตล์เดิมก็น่าจะพอที่จะกินอเล็กเพชรรุ่งเรืองได้ส่วนอเล็กเพชรรุ่งเรืองหากอยากจะชนะเอเวอร์ดีรามาซานอฟต้องอาวุธหลากหลายครับมีดักสาดแข้งออกตีนเร็วๆนะครับเอเวอร์ดีขยับเข้ามาสาดปั้งอวดีขยับเข้ามาสาดปั้งต้องเตะเร็วๆนะครับแล้วก็หมัดเนี่ยก็ต้องเสริมความคมมาด้วยส่วนเรื่องเกมวงในหากหวังว่าจะไปจับคอตีเข่านะครับถ้าแขนไม่แข็งจริงนะครับการปั้มไม่แข็งจริงผมว่าก็เอาเขายากนะเพราะเขาดิ้นออกมั่วๆได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเข่านี่ก็น่าจะเอาไว้เป็นตัวเสริม ถ้าจับได้ก็จับตีนะครับแต่ว่าถ้าจับไม่ได้ผมมองว่าวันนี้ลำบากแล้วครับถ้าไม่มีตีนเสริมด้วยสายตาหรือว่าฟอร์มหลังยังมองว่าเป็นรองเอเวอร์ดีรามาซานอฟอยู่พอสมควรนะครับแม้ว่าเออร์ดีจะแพ้มาเหมือนกันนะแต่ผมมองสไตล์มวยเชิงมวยวันนี้อเล็ก ไม่ค่อยถูกโฉลกกับมวยสไตล์เอเวอร์ดีรามาซานอฟนะครับมองเอเวอร์ดีได้เปรียบนะครับคู่นี้ผมชอบเอเวอร์ดีรามาซานอฟอาจจะมีความสูสีแหละในพักหนึ่งเพราะว่ารูปร่างช่วงชกมันก็ใกล้เคียงกันประสบการณ์การชกมวยนะครับอเล็กเพชรรุ่งเรืองชกมาเยอะกว่าแต่ประสบการณ์ในเวทีระดับโลกนะครับเอเวอร์ดีรามาซานอฟชกมาเยอะกว่าแล้วคิดว่าน่าจะจัดการกว่าด้วยวัยที่เยอะกว่านะครับน่าจะไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นน้องอย่างแน่นอนก็เอาใจช่วยทั้งสองคนคู่นี้ผมออกชอบเอเวอร์ดีรามาซานอฟแฟนมวยชอบใครก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับรักใครชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์บอกกันนะครับถ้าชอบเหมือนกันมันไม่ได้เล่นกันสักทีเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีชอบต่างกันบ้างแหละนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยจริงๆเอาใจช่วยอเล็กนะนะครับเพราะว่าถือครองแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ประเทศไทยอยู่คือถ้าอเล็กแพ้เนี่ยมันหมายความว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์แชมป์ประเทศไทยเนี่ยกากกว่า นักชกของวันที่เป็นอดีตแชมป์นะครับพูดกันตามตรงแบบนี้เลยดีกว่าเจอกันคลิปต่อไปนะครับกดติดตามเอาไว้ไม่พลาดข่าวมวยใหม่ๆจากทางเราครับ